นะคะเห็นไหมก็ อืม นะคะใครอยากจะมาเกาหลีนะคะเห็นไหม มารีพา มาเที่ยวเกาหลีนะคะ วันนี้เห็นไหมคะทุกคนบรรยากาศเกาหลีไหมคะตอนนี้อยู่เกาหลีนะคะ เอออยู่เกาหลีนะคะ อ่านี่ชนี่ช อืม เที่ยว เตะ เห็นไหมคะบรรยากาศเกาหลีนะคะใครที่อยากที่สนใจจะมานะคะมาทำงานที่เกาหลีนะคะมาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะ ไหมคะมาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะเห็นไหมคะ อืม ทางนี้มันแดดอะต้องข้ามถนน ร้อนอะ เห็นไหมคะบรรยากาศนะคะ เสือกออกมา เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่เกาหลีนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ บรรยากาศเกาหลีนะคะ อืม นะคะ ใครที่สนใจจะมานะคะ มาเที่ยวเกาหลีด้วยระบบ เค เอ ที เอ นะคะ ทักมารีเข้ามานะคะ อยู่ที่เกาหลีนะคะ นะคะ มาค่ะ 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 มาเที่ยวเกาหลีกันค่ะ มาค่ะ มาเที่ยวเกาหลีนะคะ ด้วยระบบ เค ที เอ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาอยู่เกาหลีนะคะ มาเที่ยวเกาหลีนะคะ ด้วยระบบ เค เอ ที เอ นะคะ ไม่ได้ผ่านเข้ามาแล้วนะคะ ใครที่สนใจจะมากับแมรี่นะคะ ลงระบบ เค เอ ที เอ มาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่มานะคะ มา มา มาค่ะ มาเที่ยวเกาหลีด้วยระบบ เค เอ ที เอ นะคะ ตอนนี้แมรี่อยู่เกาหลีนะคะ มานะคะ เห็นไหมคะ นี่คือเมืองเกาหลีนะคะ นี่เป็นประเทศเกาหลีนะคะ มาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะ มานะคะ มาเกาหลีค่ะ มาเที่ยวเกาหลีด้วยระบบ เค เอ ที เอ กับแมรี่นะคะ แล้วคุณจะได้เข้ามาแน่นอนค่ะ มาแล้วเห็นไหมคะ โอเค
오늘 점프 한번 떠?
สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเมืองเกาหลีนะคะ อืม ให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่นะคะ ใครสนใจจะมานะคะ มาเกาหลี มากับแมรี่นะคะ มามาเกาหลีค่ะ มาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะ มานะคะ มาเที่ยวกับแมรี่นะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศ นี่นะคะ สนใจมาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะ อ่าฮะ สนใจมาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่มานะคะลงระบบ เค ที เอ กับแมรี่แล้วมาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะ ตอนนี้แมรี่อยู่เกาหลีแล้วนะคะสน ชักชวนคนที่อยากจะมาเที่ยวโดยระบบ เค ที เอ มากับแมรี่นะคะยินดีรับใช้ทุกท่านนะคะมาค่ะ สวัสดีค่ะเห็นไหมคะอันนี้คือเมืองเกาหลีนะคะอืมให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่นะคะ ใครสนใจจะมานะคะ มาเกาหลี มากับแมรี่นะคะ มามาเกาหลีค่ะ มาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะ มานะคะ มาเที่ยวกับแมรี่นะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศ นี่นะคะ สนใจมาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะ อ่าฮะ สนใจมาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่มานะคะลงระบบ เค ที เอ กับแมรี่แล้วมาเที่ยวเกาหลีกับแมรี่นะคะ ตอนนี้แมรี่อยู่เกาหลีแล้วนะคะสน ชักชวนคนที่อยากจะมาเที่ยวโดยระบบ เค ที เอ มากับแมรี่นะคะยินดีรับใช้ทุกท่านนะคะมาค่ะ
여기가.